OXXI CHANNEL สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียตเจ็ท สกายฟัน ดอทเวียตเจ็ทแอร์ ดอท คอม โรงแรมชฎาแอทนครในเครือชฎากรุ๊ป
สายการบินไทยเวียตเจ็ทออกมาตรการให้ความช่วยเหลือผู้โดยสาร กรณีท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย ประกาศต่ออายุการปิดทางวิ่งออกไป จนถึงวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา จากประกาศฉบับล่าสุดของท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย เรื่องต่ออายุการปิดทางวิ่งออกไปจนถึงวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา หนึ่ง ผู้โดยสารที่มีเที่ยวบินเส้นทางในระหว่างเชียงรายและสุวรรณภูมิ สามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังเชียงใหม่ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายได้ฟรีหนึ่งครั้ง วันเดินทางต้องเป็นวันเดินทางเดิมตามที่ระบุอยู่ในบัตรโดยสาร สอง ผู้โดยสารเที่ยวบินข้ามภาค เชียงรายไปยังหาดใหญ่และภูเก็ต สามารถเปลี่ยนเส้นทางบินไปที่สุวรรณภูมิ เพื่อต่อเที่ยวบินไปยังสนามบินปลายทางได้ฟรีหนึ่งครั้งวันเดินทางใหม่ต้องไม่เกิน สาม วัน นับจากวันเดินทางเดิม สาม ท่านสามารถเปลี่ยนแปลงเที่ยวบินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายได้ฟรีหนึ่งครั้ง โดยเที่ยวบินใหม่จะต้องเป็นเที่ยวบินของสายการบินไทยเวียตเจ็ทและเดินทางภายใน สามสิบ วัน นับจากวันเดินทางเดิม สามารถเปลี่ยนแปลงเที่ยวบินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยตนเองได้ที่เว็บไซต์ บิต ดอท แอล วาย สแลช สาม วี เอช คิว อาร์ แปด ดี หรือ สี่ ท่านสามารถเก็บรักษายอดเงินเต็มจำนวนที่ท่านได้ชำระไว้จากเที่ยวบินนี้ เพื่อใช้ในการสำรองที่นั่ง หรือซื้อบริการต่างๆของสายการบินในเครือเวียตเจ็ทแอร์ในครั้งถัดไป ภายในระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นับจากวันเดินทางเดิม หรือ ห้า รับคืนเงินเต็มจำนวนกลับสู่ช่องทางเดิมที่ท่านได้ทำการจองบัตรโดยสาร โดยใช้ระยะเวลาดำเนินการภายใน สี่สิบห้า วัน หมายเหตุ ผู้โดยสารที่ได้ใช้สิทธิ์การเปลี่ยนแปลงเที่ยวบิน เพื่อเดินทางในวันที่ สี่ถึงห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านสามารถใช้สิทธิ์การเปลี่ยนแปลงเที่ยวบิน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายได้ฟรีอีกหนึ่งครั้ง โดยเที่ยวบินใหม่จะต้องเป็นเที่ยวบินของสายการบินไทยเวียตเจ็ทและเดินทางภายใน สามสิบ วัน นับจากวันเดินทางเดิม ทั้งนี้สายการบินไทยเวียตเจ็ทแอร์ได้จัดรถรับส่งผู้โดยสารสายการบินไทยเวียตเจ็ทแอร์ระหว่างวันที่ สามถึงห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รถรับส่งให้บริการวันละหนึ่งรอบ ตามตารางรถรับส่งผู้โดยสารสายการบินไทยเวียตเจ็ทท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย ไปยังท่าอากาศยานเชียงใหม่ดังนี้ รถออกจากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย เวลา เก้านาฬิกา ถึงเชียงใหม่เวลา สิบสามนาฬิกา รถออกจากท่าอากาศยานเชียงใหม่เวลา สิบสี่ นาฬิกา ถึงเชียงรายเวลา สิบแปด นาฬิกา เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสารทุกท่าน เราได้ทำการขยายระยะเวลาให้บริการ live chat จาก แปด นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา เป็นเวลา แปด นาฬิกาถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกา live chat ผ่านเว็บไซต์ ที เอช ดอท เวียตเจ็ทแอร์ ดอท คอม ไลน์ Official บิต ดอท แอล วาย สแลช สาม ซี คิว เจ ที ยู เอส Facebook เวียตเจ็ท Thailand อีเมล วี แซด ดอท พรีไฟลท์ แอท เวียตเจ็ทแอร์ ดอท คอม เวลาให้บริการ แปด นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา สนับสนุนข่าวโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต ดับเบิลยู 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 ดอท เวียตเจ็ทแอร์ ดอท คอม โรงแรมชฎาแอทนครในเครือชฎากรุ๊ป และศูนย์การแพทย์และพยาบาล Alpha Medical Service เอ เอ็ม เอส ขอบคุณที่ให้เราได้ดูแล